อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แปดเก้าหนึ่งกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี แปดเก้าหนึ่ง เช้าวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาปีศูนย์เก้านะคะพี่ ฉะเชิงเทรานะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ ลงยาสีเหลืองหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าหมายเลขหนึ่งแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำค่ะพี่จ๋าปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสองค่ะ เนื้อเก่าๆค่ะพี่ เป็นเตารีดปั๊มซ้ำค่ะพี่จ๋าหมายเลขสองค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองสองสี่แปดหกค่ะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่จ๋าพ่อแช่มเก่าสวยค่ะ สองสี่แปดหกนะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าๆเลยค่ะพี่ เก่าสวยเหรียญหลวงพ่อแช่มหมายเลขสามค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สี่เป็นปรกหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่จ๋าปรกเนื้อทองผสมค่ะพี่ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะเก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เก่าสวยค่ะปรกหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะ อุดกิ่งกิ่งดังนะคะพี่จ๋าอุดกิ่งหลังแบบนี้กิ่งดังค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่หมายเลขสี่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นเสมาพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติหมายเลขห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า เสมาพ่อกลั่นนะคะพี่พ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะ หมายเลขที่ห้าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นพ่อกลั่นสองสี่หกเก้าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลังเส้นสายฝนห่วงเชื่อมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่จ๋าพ่อกลั่นหลังเส้นสายฝนนะคะพี่หมายเลขที่หกแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขหกนะคะพี่จ๋าแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเนื้อหานะคะพี่ พระร่วงหลังรางปืนค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่พระร่วงหลังรางปืนค่ะหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขแปดเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินค่ะหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมด้านหลังมีรอยเอ่อปั๊มชื่อหลวงพ่อนะคะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รูปถ่ายเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะหมายเลขที่แปดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่จ๋าเจ้าสัวเนื้อเก่าสวยมีรอยจานนะคะพี่หล่อเจ้าสัวหมายเลขเก้ามีรอยจานค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้า แปดร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหน้าเป็นเจ้าสัวด้านหลังเป็นเบี้ยแก้แบบนี้เลยนะคะพี่ เจ้าสัวหลังเบี้ยแก้มาพร้อมเลี่ยมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่จ๋าด้านหน้าเป็นเจ้าสัวด้านหลังเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ มีร่องรอยการจานค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋ารอยจานมาเต็มหลังเลยค่ะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมนะคะพี่หมายเลขสิบแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นพระมเหสวนเนื้อตะกั่วค่ะพี่พระมเหสวนนะคะพี่จ๋ามเหสวนเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าพระมเหสวนหกร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะสิบสองเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะพี่ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมค่ะ มีร่องรอยกันจานนะคะพี่จ๋าพ่อกวยเก่าสวยค่ะพี่ มีรอยจานเต็มเหรียญค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกวยมีรอยจานค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพ่อกวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลขสิบสามเป็นพ่อกวยเช่นกันค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่รอยจานเต็มองค์เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าเป็นคนละเนื้อนะคะพี่จ๋าคนละสีค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสาม แปดร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นซุ้มกอเขามัดไว้แบบนี้นะคะพี่อ่ะได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่พร้อมการเลี่ยมค่ะ พระซุ้มกอค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอเก่านะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อเก่าๆพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หมายเลขสิบสี่ หกร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีมหาลาภรุ่นหนึ่งนะคะพี่ ปู่ศรีมหาลาภหลังตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบห้านะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะพี่พศสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ หลวงปู่ศรีมหาลาภนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบห้าค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋าสองสี่แปดสองห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะ หลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าหูเชื่อมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เหรียญสองสี่แปดสองค่ะพี่จ๋าพ่อเดิมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรปีศูนย์เจ็ดค่ะ อาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ารุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นพระนางพญาสิบแปดค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะนางพญาหมายเลขสิบแปดค่ะพี่ มุมบนบินนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ พระนางพญานะคะพี่จ๋า เนื้อมาแบบเก่ามวลสารมีมาประปรายค่ะพี่ นางพญาหมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบแปดค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมพิมพ์ขี้ตานะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเก้านะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่หมายเลขสิบเก้า หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเป็นพระสังกัจจายนะคะพี่ เอ่อพระสังกัจจายเนื้อเมฆพัดค่ะมาในเลี่ยมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยค่ะพี่มาในเลี่ยมเป็นการเลี่ยมใช้งานค่ะ เนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าพระสังกัจจายค่ะพี่ มีรอยลานนะคะพี่จ๋าองค์พระมีรอยลานมาแบบนี้นะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าต้องแจ้งก่อนว่าองค์พระมีร่องรอยการลานนะคะ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าพระสังกัจจายนะคะพี่มีรอยลานค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าได้มาแบบนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ สมเด็จเก่าเนื้อเก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบสองนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่หมายเลขยี่สิบสองแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นสมเด็จเช่นกันนะคะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ สมเด็จเก่าค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสามค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋ายี่สิบสามค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆมาแบบนี้แตกลายงาเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระพุทโธน้อยนะคะพี่ได้มาคู่เลี่ยมติดแบบนี้เลยค่ะคุณแม่บุญเรือนเป็นรูปถ่ายขาวดำเก่าๆค่ะ นี่เลยค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ เลี่ยมติดกับพระพุทโธน้อยนะคะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นเอ่อ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าระฆังหลวงพ่อพรหมค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นหล่อรูประฆังพร้อมเลี่ยมค่ะ เนื้อทองผสมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหล่อระฆังหลวงพ่อพรหมค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นสมเด็จจิตรลดานะคะพี่จ๋าสมเด็จจิตรลดาหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าสมเด็จจิตรลดาหมายเลขยี่สิบเจ็ด หกร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ หลวงพ่ออีนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าเขาบอกเป็นรุ่นสองนะคะพี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะพี่ สองสี่แปดสามนะคะพี่จ๋า พระอุปัชฌาย์อีค่ะ หมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ แบ่งปันอยู่แปดร้อยบาทค่ะพี่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่ออีสองสี่เจ็ดสามค่ะพี่พ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่เป็นเหรียญพศสองสี่เจ็ดสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หลวงพ่ออีห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเก้าหลวงพ่ออีนะคะพี่จ๋าแปดร้อยบาทค่ะ สามสิบเป็นพระกิ่งเก่าเนื้อโลหะใต้ฐานมีมังกรค่ะพี่ พระกิ่งนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะเก่าๆค่ะ ใต้ฐานมีรูปมังกรค่ะพี่จ๋า อุดกิ่งด้านหลังค่ะพี่นี่ค่ะใต้ฐานมีรูปมังกรค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขสามสิบค่ะกิ่งดังนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทพระกิ่งค่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะพี่เป็นเสมาปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะพี่จ๋า เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมค่ะปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ เหรียญนี้บางนะคะพี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่บางนะคะพี่จ๋าสองสี่ หกเจ็ดค่ะ เสมาปู่เอี่ยมหลังยันสี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบเอ็ด แปดร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดหกค่ะ หลวงพ่อคงเลี่ยมตลับเงินนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อคงเลี่ยมตลับเงินค่ะ พร้อมการเลี่ยมตลับเงินนะคะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ รบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ พ่อคงเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสองค่ะแบ่งปันอยู่ สองพัน บาทนะคะพี่อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แปดเก้าหนึ่งไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า